โดยนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมกับทีมงานค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงการจัดกิจกรรมและการประชุมในวันที่ สาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ว่าจะมีการสรุปภาพรวมผลงานบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลตลอดระยะเวลา เก้า เดือนที่ผ่านมาและกำลังก้าวสู่เดือนที่ สิบ ซึ่งพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็มั่นใจค่ะว่าได้มีการตัดสินใจถูกต้องที่จะไม่รอสมาชิกวุฒิสภาหมดวาระไปภายในงานค่ะจะมีการเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจในนามของพรรคเพื่อไทยในบางส่วนด้วยและจะมีการเปิดตัวพรรคเพื่อไทย Party Academy เป็นการรวบรวมสิ่งต่างๆของพรรคเพื่อไทยเอาไว้ในสิบรูปแบบในช่วงสิบเดือนโดยไม่ต้องรอทำต่อให้เต็มสิบเพราะว่าเวลาค่ะเป็นสิ่งของที่มีค่าที่สุดนะคะแล้วก็เวลาก็คือค่าใช้จ่ายที่มีราคาแพงที่สุดด้วยพรรคเพื่อไทยค่ะบอกว่าทำงานแข่งกับเวลาพร้อมจะทำงานตามนโยบายที่มีการสัญญาเอาไว้กับประชาชนให้ได้เต็มสิบนอกจากนี้ค่ะในงานก็มีการพูดคุยถึงนโยบายที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่สามารถนำร่องได้แล้วในสี่จังหวัดเดี๋ยวต่อไปจะมีเฟสสองเฟสสามตามมานอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเขาคิดก่อนหาเสียงแล้วก็ทำได้จริงด้วยส่วนเรื่องของการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ผ่านมาทางครม.นั้นได้มีการผลักดันมาโดยตลอดและในอนาคตหากทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนก็มั่นใจว่าภายใน สี่ ปีจะสามารถมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนส่วนเรื่องของเศรษฐกิจค่ะบอกว่าผลงานในรอบ สิบ เดือนที่ผ่านมาคือการเดินหน้าแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมอย่างเป็นระบบซึ่งมีการประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนในเรื่องของการเดินหน้าเป็นส่วนกลางของคมนาคมของภูมิภาคด้วยมีการตั้งเป้านะคะในการเชื่อมต่อการขนส่งผ่านระบบรถเรือรางแล้วก็รันเวย์เป็นการส่งเสริมการขนส่งสินค้ามีการดึงดูดนักท่องเที่ยวและมีการเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายซึ่งตั้งเป้าเอาไว้ให้แล้วเสร็จในทุกเส้นทางภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะนอกจากนี้โครงการที่หลายคนติดตามกันก็คือโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จะมีการกระจายสู่พี่น้องประชาชนในช่วงปลายปีนี้อันนี้ยืนยันให้คำมั่นสัญญามาโดยตลอดว่าปลายปีนี้จะได้อย่างแน่นอนซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเพื่อเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อการลงทุนซึ่งทั้งหมดค่ะก็เป็นสิ่งที่จะมีการเสนอในช่วงวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ต้องรอติดตามกันด้วยโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะอ๋อเป็นรัฐมนตรีป้ายแดงเลยนะคะมาร่วมพูดคุยภายในงานนี้อีกด้วยนะคะ